สวัสดีครับ Toyota Corolla Altis สีดำนะครับ เกียร์ออโต้คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ไมล์แค่ 90,000 บอกเลยว่าไมล์น้อยมากสภาพนี้นะครับ มีสีขาวกับสีดำนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยมี 2 คันนะครับ สภาพสวยๆจะเนี้ยแบบนี้ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector กระจังหน้าเป็นโครเมียม 2 ชั้นนะครับ และผมบอกเลยว่าคันนี้ไฟหน้าสภาพใสใหม่กริบดูโครมได้เลยนะครับ สวยมากคันนี้อยากให้ได้ไปใช้กันนะครับ สภาพสวยสภาพเนี้ยบและดูนะครับโครงสร้างรถเสา B เสา C สภาพเดิมๆหัวน็อตเดิมไม่มีขยับแผ่นเพจตึงๆเปี้ยๆแบบนี้ใครสนใจกดไลค์กดแชร์แล้วห้ามพลาดนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่ามีโปรแถมให้ในท้ายคลิปครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับเป้โตโยต้าโคโรล่าอัลติสของบริษัทเพชรยนต์นะครับรถมือ 2 เกรด A นะครับใครหาอัลติสนะครับนึกถึงเป้ได้เลยนะครับ วันนี้เป้เอาตัวอัลติสที่ไมล์น้อยที่สุดมาให้นะครับ สภาพเนี้ยบที่สุดสวยที่สุด และเป็นรถที่ปีเรียกว่าไม่ใช่ปีเก่าด้วย ได้ปี 19 เลยนะครับ ได้ปี 19 ไม่พอนะครับ ไมล์น้อยอีกนะครับ และสภาพรถสวยอีกนะครับ สวยแบบว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับ เดิมๆคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยร้านสปาขัดสีตั้งขายได้เลยนะครับ แล้วก็เช็คยุงเช็คยาง เช็คระบบไฟให้หมดเรียบร้อยนะครับ มากกว่า 200 รายการนะครับ ลูกค้าคนไหนที่ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ มีสีขาวกับสีดำไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับ ไมล์ไม่ถึงแสนโลมีให้ 2 คันนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาหาเป้นะครับ เบอร์ 094 789 4848 นะครับ เบอร์ล่างตรงนี้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยด่วนๆนะครับ หยิบมือถือแล้วทักหาโทรหาได้เลยนะครับ ย้ำเลยนะครับว่า Altis ตัวนี้นะครับ สีดำสภาพเนียนแบบนี้นะครับ อึดถึกทนเครื่องนะครับโคตรทนแล้วก็ได้แรงม้าถึง 125 ตัวนะครับ การขับขี่นุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็ได้ในเรื่องของการ service ถึงนะครับ และมีของแถมให้บริการฉุกเฉินฟรี1ปีเป้1ปีเป้ก็แถมให้เหมือนกัน มาดูกันนะครับว่าคันนี้ทำไมถึงน่าซื้อน่าใช้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change ได้ปี 19 นะครับ ไฟหน้า multi-reflector มีไฟ daytime ให้ถึง 4 ดวงซ้ายและขวารวมเป็น 8 ดวงนะครับ กันชนหน้าจะได้เป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกรอบกับตัวรถที่เป็นสีดำเงานะครับ เรียกว่าสวยลงตัวเลย ส่วนยางนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นลูกค้าครับ ผมบอกก่อนเลยนะ คุ้มค่ามากๆ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอีก 20,000 เพื่อเปลี่ยนยางนอกนะครับ ยางนี้ยางปี 23 เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่ของดันลอปด้วยเกรดนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าเป็นเกรดบนๆนะครับ เรียกว่าเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับ ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่ขอบ 16 ระบบเบรก ABS นะครับ 4 ล้อและเป็นดิสเบรกด้วยหน้าหลังเลย ส่วนแม็กนะครับ สภาพเนี่ยใสๆใหม่ๆเลยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีรอยทุบฟุตบาท สภาพนี้ลูกค้าได้ไปบอกเลยว่าคุ้มเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ สภาพกริปนะครับ และดูนะครับซุ้มล้อปุ่งล้อต่างๆ สภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆกริบๆเนียบๆเลยนะครับ สภาพกริปสภาพเนียบนะครับ ส่วนตัวกระจกนะครับ รอบคันติดฟิล์ม 40 มาให้แล้วนะครับ กุญแจนะครับมี 2 ดอกให้นะครับกุญแจสำรอง 2 ดอกติดมาแล้วให้ครบๆนะครับ ส่วนตัวในเรื่องของตัวกระจกของเดิมจากป้ายแดงเลยนะครับเดิมจากศูนย์แท้ๆนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นตัวกระจกมองข้าง เรียกว่าแบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวพร้อมนะครับฟิล์มติดมาแล้วครบๆนะครับฟิล์มของ 3M นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแบรนด์นี้นะครับโคตรดังนะครับดังไม่พอนะครับได้ของดีไปนะครับมูลค่าหลายพันบาทนะครับยางก็ใหม่ฟิล์มก็ติดให้ใหม่ของ 3M อีกใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับมีให้เลือกอยู่2คันสีดำและสีขาวนะครับชอบแบบไหนจัดได้เลยหูจับประตูจะมีเส้นสปอร์ตโครเมียมมาให้นะครับเรียกว่าตามคอนเซ็ปต์ของตัวอัลติสรุ่นนี้นะครับเป็นตัวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ สีประตูสภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ July ปี 19นะครับสภาพเดิมสวยกริบหัวน็อตต่างๆสภาพเดิมเลยนะครับสภาพเดิมนะครับเบาะด้านในสภาพยังใหม่กริบเลยนะครับดูเลยนะนี่สภาพใหม่กริบหนาๆตึงๆเอี่ยมๆแบบนี้นะครับ เรียกว่าสวยเลยสภาพนี้คุ้มนะครับเกียร์ออโต้โหมด eco ตัวนี้จะเป็นโหมด eco อยู่แล้วนะครับรถเดิมๆประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับแอร์แบ็กซ้ายขวามีให้ครบเป็นโหมดนุ่มนะครับตัดกับสีเบจนะครับ เรียกว่าได้รถที่ออปชั่นครบเครื่องเลยนะครับแอร์แบ็กเรื่องความปลอดภัยมีให้ซ้ายและขวาแล้วก็หัวเข่าแล้วก็เสา B เสา C มีครบเครื่องเลยนะครับ ส่วนเสา C ด้านท้ายตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าสีเนี่ยความละเอียดไม่สีเท่ากันหมดแสดงว่าคันนี้คือสีเดิมจากโรงงานไม่เคยเก็บสีไม่เคยเรียกว่าเคลมสีเลยสภาพนี้คุ้มมากๆนะครับแกะดูนะครับนี่ ดูเลยเม็ดโอเม็ดอาร์สปอตเดิมจากโรงงานนะครับเห็นไหมเนี่ยครับไล่ดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแบบนี้เซ็นเซอร์ประตูใช้ได้ปกตินะครับนี่คือเซ็นเซอร์ประตูห้ามไปแกะเล่นเด็ดขาดนะครับ จะได้รู้นะครับเวลาประตูไม่แน่นจะได้รู้นะครับคราวนี้มาดูกันนะกระจกด้านหลังนะครับเป็นแบบระบบไล่ฝ้าไล่หมอกนะครับจะมีแถบทองนงทองแดงเนี่ยเอาไว้ไล่ฝ้าไล่หมอกก็มีให้ครบนะครับกระจกด้านหลังข้อดีคือของเดิมโตโยต้านะครับไฟเบรกนะครับดวงที่3จะเป็น LED เมคาโพ4ดวงนะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding แบบปลายดาบซามูไรนะครับผมบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับปรับมาใหม่แล้วนะครับในเรื่องของไฟนะครับไฟสวยขึ้นดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับใครหารถที่บอกเลยว่ากึ่งสปอร์ตกึ่งใช้งานคันนี้ตอบโจทย์นะครับส่วนห้องเก็บนะครับสิ่งของเนี่ยด้านหลังนะครับเก็บบอกเลยว่าเก็บได้ถึง465 ลิตรกว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับตรงนี้ตรงกลางนะครับมีให้ครบ ไม่ต้องเอากุญแจไขนะครับอันนี้มีปุ่มเปิดให้ครบๆนะครับ ก่อนจะดูด้านในให้ดูตะเข็บตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ตะเข็บต้องเดิมแบบนี้นะครับลูดให้ดูแป๊บนึงนะครับ นี่มีฝุ่นจับอยู่นิดนึงนะครับ ตะเข็บเดิมเห็นไหมครับ นี่ตะเข็บรางน้ำรอยต่อต้องเดิมแบบนี้นะครับ ดูเลยตรวจเช็คให้ละเอียดแบบนี้นะครับ ต้องดูให้ละเอียดนะครับ ถ้าดูไม่เป็นไม่ต้องห่วงครับ ซื้อกับเป้เดี๋ยวเป้ดูให้แนะนำให้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูแลให้หมดลูกค้ารับประกันเลยว่าคุณได้รถสวยไม่โดนย้อมอย่างแน่นอนนะครับ หัวน็อตเดิมๆเห็นไหมครับ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับซีลสภาพเดิมๆนะครับ ไฟท้ายไทยโคโตะของแท้ของเดิมนะครับ นี่ สภาพกริบๆนะครับ และก็ด้านขวานะครับ ดูเหมือนกันนะครับ ดูตรงนี้หัวน็อตนะครับ เดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเห็นไหมครับ ฟิล์มก็เดิมเช่นกันนะครับ นี่และดูนะครับตะเข็บตรงนี้นะครับ นี่เดิมๆรอยลงรอยน้ำรางต่อเห็นไหมครับรอยต่อเห็นไหมครับเป็นอาร์สปอตนี่คือของเดิมแท้ๆต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่แหละครับรถเกรด A ที่น่าซื้อนะครับ ส่วนตัวถังนะครับ ตัวถังนะครับ ตัวถังเดิมนะครับตัวถังเดิมนะครับ ตัวถังนะครับ ตัว C ต่างๆ สภาพเดิมเลยเห็นไหมครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับนี่สภาพเดิมเลย ใครสนใจ add ไลน์มาทักมาได้เลยนะครับ ตัวถังเดิมไม่มีชนท้ายนะครับ สภาพเดิมนะครับนี่เห็นไหมท้ายเดิมนะครับ ตัวเช็คให้ละเอียดนะครับ เหมือนลูกค้านะครับ มารับชมกันเองที่บริษัทเลยนะครับ รับประกันเลยว่าผมรีวิวให้ดูนะครับ ทุกจุดทุกเม็ดรายละเอียดเนี่ยบอกเลยยิบนะครับ ยิบย่อยตรวจให้หมดดูให้หมดนะครับ ใครสนใจอัลติสสีดำแบบนี้นะครับไมล์แค่ 90,000 โลบอกเลยว่าไมล์แค่ 90,000 นะครับ ราคา 429,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านในนะครับก็เบาะสีโทนสว่างสีเบจแบบนี้ ถาดรองกันเลอะมีครบ และมี fast charge ให้ 2.1 แอมป์นะครับ เป็นรุ่นแรกที่มีนะครับ ถ้าปี 17 ไม่มีให้แบบนี้นะครับ คอนโซลเป็นสีดำตัดกับสีเบจกระจกไฟฟ้าที่วางแก้วน้ำมีครบ ปุ่มล็อกชิลมีให้ครบๆเช่นกันนะครับ การลูกเปิดประตูก็มีให้เห็นไหมครับ ขอบประตูของเดิมแท้จะเป็นแบบนี้ ผมรับประกันให้เลยรถผมสวยตรงปกแน่นอนนะครับ และไม่มีตัดต่อตัวรถไม่มีน้ำท่วมนะครับ ใครสนใจ add ไลน์มาทักมานะครับ ตัวสมัยที่นะครับมีให้นะครับนี่ตรงนี้นะครับมีให้เหมือนกัน ถ้ากุญแจอยู่นอกรถนะแตะล็อกรถได้เลยนะครับ หรือมาใกล้ๆมันก็จะปลดล็อกให้ทันทีนะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับด้านในนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction 3 ก้าน สี two-tone ดำตัดกับสีบรอนซ์ push start ได้มาครบๆกระจกปรับไฟฟ้า แล้วก็พัดลมตรงนี้เป็นแบบหมุนได้ 360 องศา คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเป้จะพาดูด้านในออปชั่นที่ได้ของ Altis ตัว 1.6 นะครับ เหยียบเบรกกด push start ปุ๊บ ติดปั๊บนะครับ ระบบไฟทุกอย่างทำงานปกตินะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ทำงานปกตินะครับ แล้วเลขไมล์มันแค่ 95,000 โลนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์ 95,000 โลเองนะครับ คันอื่นไมล์แสนสองแสนนะครับคันนี้ไมล์น้อยสุดใครหาอยู่รีบคว้าโอกาสตอนนี้ทักหาโทรหาเป้ด่วนๆเลยผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 ถึง 8,000 นะครับบอกก่อนนะครับ เลยผ่อนอยู่ประมาณนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.39 2.79 3.09 4.19 5.79 ตาม step เลยนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับว่าเครดิตเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนจอที่หน้าตรงนี้จะเป็นจอนะครับ FM AM นะครับแล้วก็ AUX USB มีตรงนี้ให้ครบๆนะครับ นาฬิกาดิจิตอลบอกเวลาตรงกลางพร้อมกับตัว Channel Air นะครับซ้ายขวาเย็นถึงด้านหลังนะครับ และก็ได้ตัว Power Outlet มาให้ 1 จุดตรงนี้นะครับ Air เป็นอนาล็อกปรับได้นะครับทั้ง 4 ระดับเลยนะครับส่วนตัวเกียร์เป็น CVT นะครับแบบ Sequence Shift นะครับนี่สามารถจะตบมาขวาเพื่อเป็นเกียร์ manual ได้เลยนะครับขึ้นเขาใช้เกียร์ M ได้ ทางซ้ายเป็นเกียร์ D ออโต้ใช้ระยะยาวทางไกลได้สบายๆนะครับ เบรกมือจะได้เป็น manual แบบนี้นะครับ กุญแจนะครับเป็น keyless แบบนี้มีให้2ดอกนะครับ มีให้2ดอกนะครับคันนี้ สภาพคุ้มๆนะครับทางซ้ายที่ปัดน้ำฝนทางขวาปุ่มเปิดไฟหน้าต่างๆนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังนะครับจะเป็นกระจกมองหลังแบบธรรมดาเนาะ ไฟไลท์อยู่ครบนะครับถุงซีลหุ้มยังอยู่นะครับเพราะคันนี้รถใหม่มากนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับ มองไปด้านหน้า area มองชัดเจนสภาพใสแจ๋วนะครับบอกเลยกระจกกว้างแบบนี้ดีมากทำให้เรามองซ้ายมองขวาชัดเจนนะครับ แอร์แบ็กก็มีให้ครบถึง7ใบรอบคันโคตรคุ้มนะครับส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเป้พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องหน้าเครื่องเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับขอแกะขอเปิดดูเลยนะครับตรวจเช็คให้ลูกค้าให้ละเอียดเลยนะครับใครหารถสักคันนะครับอัลติสนะครับติดตามช่องเป้ไว้นะครับอัปเดตก่อนใครทุกวันนะครับทุกวันทุกวันนะครับเราขายเดือนหนึ่งประมาณ 70-80 คัน เปิดดูฝากระโปรงด้านในนะครับตัวนี้ฝากระโปรงสติกเกอร์ จากป้ายแดงยังอยู่แสดงว่าคันนี้คือฝาเดิมแน่นอนนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับ <coughs> และอีกอย่างที่ควรดูนะครับว่าเดิมไม่เดิมนะครับตรวจเช็คยังไงนี่ครับฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับตัวแก้มต่างๆตรงนี้ต้องไม่เคยแกะนะครับตรงนี้แกะได้นะแกะทำสีแล้วมันแกะได้แต่ตรงนี้ห้ามแกะเด็ดขาดนะครับนี่ ขอบฝากระโปรงซีลนะครับนี่ต้องเดิมแบบนี้เห็นไหมครับต้องเดิมแบบนี้นะครับเอามือกดจิกเข้านะครับนี่กดจิกเข้าแบบนี้ สภาพดีนะครับเดิมหัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมๆนะครับนี่ซีลตัวถังก็เดิมนะครับนี่เดิมตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้นะครับ เดิมนะครับคานหน้าไม่มีแกะไม่มีไข 3R 3L สังเกตนะครับตรงนี้จะมีตาปั๊มเห็นไหมครับ 3R 3L อยู่ นี่เดิมนะครับคานหน้าเดิมฝาหม้อน้ำเดิมนะครับ รถสภาพเดิมเลยไม่มีชนหนักหรือต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวเครื่องเป็น Dual VVTi นะครับ เรียกว่าตรงนี้นะครับเนี่ยก้านน้ำมันเครื่องวัดเลยนะครับเห็นไหมสีนะครับยังใหม่อยู่เลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับเรามี service ของเราอยู่แล้วนะครับดูแลให้ทั่วถึงทั้งหมดเลยนะครับและมีรับประกันหลังการขายให้อีกนะครับและผมก็แถมตัว W Smart บริการฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก1ปีฟรีๆเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 ตัว G ปี 19 สีดำๆ สภาพเนียนๆ หล่อๆ แบบนี้ แอดไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลย ผ่อนอยู่ 7,500 ราคา 429,000 ซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ทำสัญญาได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ส่งได้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยเลยนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ มาดูรถได้หรือต่างจังหวัดก็ซื้อได้เช่นกันนะครับ เหนืออยู่เหนืออยู่ใต้อยู่เชียงใหม่ตะวันออกตะวันตก อยู่ภาคใต้ซื้อได้หมดนะครับ รับประกันเลยว่ารถสวยตรงปกแบบนี้แน่นอนสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมแอดไลน์มาทักมานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับอัลติสสวยๆคันนี้ อย่าลืมติดต่อมานะครับผม สวัสดีครับ